สวัสดีทุกท่านนะครับผมสำหรับคู่เมื่อวานนี้นะครับ เอฟ ซี ทเวนเต้ก็ทำผลงานได้ไม่ผ่านกำแพงนะครับทำได้แค่เสมอกับเจ้าบ้านอย่างสตาร์ป้ารอตเทอร์ดัมไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าโดนตีเสมอในนาทีบาปกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคู่เมื่อวานนี้สำหรับวันนี้นะครับผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กก็มีแนวทางและบทวิเคราะห์ฟุตบอลนำมาฝากเพื่อนๆนะครับได้เรียกเชียร์อีกหนึ่งคู่เช่นทุกวันนะครับวันนี้นะครับเราจะไปดูที่ ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับคู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านอย่างด็อกไฮด้ายูไนเต็ดนะครับทีมอันดับที่เก้าของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซนต์แพทริกนะครับทีมอันดับที่สามของตารางคู่นี้จะเริ่มแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าของบ้านเรากำแพงจากสื่อต่างประเทศก็เปิดให้ทีมเยือนนะครับได้เปรียบ ศูนย์จุดห้า สำหรับคู่นี้เคยเจอกันมาสิบเกมหลังสุดนะครับเป็นด็อกไฮด้านะครับที่ชนะได้หนึ่งนะครับเสมอกันหนึ่งนะครับและเป็นทีมเยือนนะครับที่สามารถเอาชนะได้ถึงแปดเกมด้วยกันเจ้าบ้านนะครับด็อกไฮด้าผลงานที่ผ่านมาโดยภาพรวมนะครับก็ต้องบอกว่า ฟอร์มและผลงานไม่ค่อยดีนะครับเอามากๆเลยปัจจุบันนี้เป็นทีม บ๊วยของตารางนะครับผม ในเกมสิบเกมหลังสุดนะครับเป็นการชนะสองเสมอสองและแพ้ไปถึงหกเกมด้วยกันในขณะที่ทีมเยือนอย่างเซนต์แพทริกนะครับผลงานในภาพรวมของพวกเขาก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงฟอร์มกำลังดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเพราะเกมในลีกจากสี่เกมหลังสุดของพวกเขานะครับสามารถเก็บชนะเหนือคู่แข่งมาได้ถึงสี่เกมติดต่อกันนะครับเมื่อเปรียบเทียบฟอร์มและผลงานที่ผ่านมานะครับต้องมองว่าทีมเยือนอย่างเซนต์แพทริกนะครับจะดูเหนือกว่าค่อนข้างมากเลยก็ว่าได้นะครับเชื่อว่าเกมนี้นะครับโอกาสจะเป็นทีมเยือนนะครับบุกมาเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเซนต์แพทริกจัดหนักจัดเต็มมาได้เลยนะครับผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กนะครับก็ต้องฝากติดตามผลงานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok นะครับและผมจะมีการไลฟ์สดในเวลา สิบเก้านาฬิกาของทุกวันนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับจัดไปนะครับเซนต์แพทริกจัดหนักจัดเต็มนะครับสำหรับวันนี้ผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ